สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่ๆน้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ได้เข้ามาทางช่องนะครับ เมื่อวานก็ไม่ได้เข้ามานะครับ ก็พอดีก็ไม่มีคลิปหรือว่าอะไรให้ เพื่อนๆหรือว่าพี่น้องได้ชมได้เห็นกันนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสก็ เข้ามาทางช่องก็จะเอาเด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวไม้ลุ้นไม้เป็นแนวทางนะครับ หรือว่ามาแบ่งปันกันนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ เพื่อนๆและพี่น้องทุกๆท่านนะครับ เป็นสูตรใหม่สถิติก็เข้ามาประมาณหกงวดนะครับหกงวดรวดนะครับ สูตรนี้ก็ได้แค่สองตัวนะครับสองตัวก็มาหนึ่งตัว ไม่ปักหลักนะครับ สามารถมาทั้ง หลักสิบและหลักหน่วยได้นะครับสองตัวนี้นะครับ ก็มาลุ้นกันครับว่า สถิติเขางวดแรกก็เข้ามานะครับ เริ่มเข้ามา ตั้งแต่ผลลัพธ์ออกอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์นะครับท่านผู้ชมนะครับ ตามสูตรก็ได้แปดกับศูนย์นะครับ ผลสองตัวล่างรัฐบาลก็ออกอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์นะครับ เริ่มเข้าสองตัวล่างก็ออกอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เป็นงวดแรกนะครับท่านผู้ชม สถิติเขาก็ เข้ามาหกงวดนะครับหกงวดรวดนะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่ เลขศูนย์ครับ ก็ถือว่ามาทั้งสอง สองตัวนะครับ มาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยนะครับ เพราะว่างวดนี้มาเบิ้ลนะครับ เลขศูนย์ก็มาหลักสิบด้วย แล้วก็มาหลักหน่วยนะครับ ก็เรามาดูครับถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้ หนึ่งกับสามนะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วได้หนึ่งกับสาม ผลลัพธ์สองตัวล่างรัฐบาลงวดนี้นะครับ ก็ออกอยู่ที่สาม สองนะครับ ก็เลขสามก็มาติดอยู่ที่หลักสิบนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็เข้ามาเป็นงวดที่สองนะครับท่านผู้ชม เข้ามาเป็นงวดที่สองนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดที่สองนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็จะได้สามกับห้านะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วได้สามกับห้าผลลัพธ์สองตัว ล่างรัฐบาลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่สามแปดนะครับ เลขสามก็มาติดอยู่ที่หลักสิบนะครับ ภายในงวดนี้นะครับท่านผู้ชม สูตรนี้ก็ได้แค่สองตัวนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่เลขสามนะครับ ผลก็ออกอยู่ที่สามแปดนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ สามนะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ ตามสูตรคิดคำนวณแล้วนะครับท่านผู้ชม ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับก็ได้ตัวเลขแค่สองตัวนะครับ สูตรนี้นะครับเด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ สถิติก็เข้ามาประมาณหกงวดรวดนะครับ ก็ลองมาติดตามครับงวดที่สี่นะครับ ก็ได้ หนึ่งกับสามนะครับผลลัพธ์สองตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่หกหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับภายในงวดนี้นะครับ มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ สูตรนี้ไม่ปักหลักนะครับท่านผู้ชม สามารถมาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยได้นะครับสองตัวล่างนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ สี่นะครับ ถัดมานะครับถัดมา ถัดมาก็ได้ศูนย์กับสองนะครับตามสูตรคิดคำนวณกันแล้วนะครับได้ศูนย์กับสอง ผลลัพธ์สองตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่สอง หนึ่งนะครับ เลขสองก็มาติดอยู่ที่หลักสิบนะครับภายในงวดนี้นะครับกลับมาเข้าอยู่ที่หลักสิบอีกแล้วนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ ห้านะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมา ได้หนึ่งกับสามนะครับได้หนึ่งกับสามนะครับผลลัพธ์สองตัวงวดที่ผ่านมานี้ออกอยู่ที่ ห้า หนึ่งใช่ไหมครับสองตัวล่างรัฐบาลนะครับเลขหนึ่งก็มาติดอยู่ที่ หลักหน่วยนะครับภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่หกนะครับ สูตรนี้สถิติเขาก็เข้ามาประมาณหกงวดรวดนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับ แล้วงวดที่เจ็ดล่ะครับงวดที่เจ็ดจะได้เด่นตัวไหนสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับ ว่าจะเดินหน้าต่อหรือเปล่างวดที่เจ็ดนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ หกงวดรวดนะครับสถิติเขานะครับหนึ่ง แล้วก็สอง สาม สี่ ห้า ก็หก งวดนี้จะเป็นงวดที่เจ็ดนะครับท่านผู้ชม ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับว่าจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เข้ามา หกงวดรวดนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับท่านผู้ชม เป็นสูตรใหม่นะครับ ก็จะเอามา ให้เป็นแนวทางนะครับสูตรนี้นะครับเด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ก็ลองมาดูครับว่าผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนัน ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชม ขอให้เข้าใจตรงกันนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นบางงวดก็หลุดเป็น บางงวดก็เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับ ตัวเลขก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเขาเข้าก็อาจจะเดินหน้าเข้าไปต่อเนื่องนะครับเวลาหลุดก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่ละสูตรนะครับ เด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ งวดที่เจ็ดจะได้เด่นตัวไหนผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับมามาลุ้นกันเลยครับ เพื่อจะไม่เสียเวลานะครับไม่อยากให้คลิปมันยาวนะครับ มามาลุ้นกันเลยครับ ก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับท่านผู้ชม ใช้ตำแหน่งนี้นะครับ หกตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็สองตัวล่างนะครับสองตัวล่างก็คือห้าหนึ่งนะครับ หกตัวก็เจ็ดสามศูนย์แล้วก็สองศูนย์เก้านะครับรางวัล วันที่หนึ่งนะครับหกตัวนะครับ แล้วก็ใช้ สามตัวท้ายครั้งที่สี่นะก็คือตัวนี้นะครับ สองเก้าเจ็ดนะครับ จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ก็มาใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับมาคิดคำนวณให้นะครับ ใช้ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ เอ๊ะผม เอานั้นไปไว้ไหน เดี๋ยวหาอันนี้ก่อนครับ หาไม้ก่อนเดี๋ยวใช้ นั้นมันจะไม่ตรงนะครับ ใช้ไม้โปรนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับคือใช้หลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นแล้วก็สองตัวล่างนะครับท่านผู้ชม หลักหมื่นก็ใช้บวกกันสองครั้งนะครับแล้วตำแหน่งหลักหน่วยล่างก็คือเลขหนึ่งก็บวกกันหนึ่ง สองครั้งนะครับ แล้วก็ท้ายครั้งที่สี่นะครับใช้หลักหน่วยก็บวกกันหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ บวกสองคงที่ทุกครั้งนะครับวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ สูตรนี้นะครับ ก็ได้สองตัวนะครับสูตรนี้นะครับได้สองตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ ผลก็ออกอยู่ที่ห้าหนึ่งนะครับ นะครับ ก็จะมาเข้าอยู่ที่เลขหนึ่งนะครับ นะครับ แล้วงวดนี้จะได้เด่นตัวไหน สูตรนี้ก็มีแค่สองตัวนะครับเป็นตัวเด่นนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับมามาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับ หลักหมื่นก็คือเลขสามนะครับบวกกันสองครั้งก็ได้หกนะครับ หกแล้วก็บวกหน่วยล่างนะครับ บวกหน่วยล่างสองครั้งก็ หกบวกหนึ่งก็ได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แปดนะครับ แปด บวกตัวท้ายครั้งที่สี่ก็คือหลักหน่วยนะครับแปดบวกเจ็ดก็จะได้สิบห้าใช่ไหมครับ สิบห้าบวกสองคงที่ทุกครั้งนะครับวิธีคิดวิธีคำนวณครับ ห้าบวกสองก็จะได้เจ็ดนะครับ ก็ได้เจ็ดเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับท่านผู้ชมเจ็ด แล้วก็บวกสองคงที่นะครับ บวกสองคงที่ เจ็ดบวกสองก็ได้เท่าไหร่ครับเจ็ดบวกสองก็จะได้เก้านะครับ ได้เจ็ดกับเก้านะครับภายในงวดนี้นะครับได้เด่นนะครับ เจ็ดกับเก้าจะมาตัวไหนกันนะครับ ท่านไหนชื่นชอบ วิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับท่านไหนได้กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆหรือว่าพี่น้องท่านอื่นได้ชมได้เห็นนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้กดติด กดแชร์ออกไปนะครับท่านไหนที่ได้เข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะไม่พลาดนะครับก็จะได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ มาได้เจ็ดกับเก้าผมจะมาวางไว้ตรงนี้ให้เลยนะครับเป็นงวดที่เจ็ดนะครับสูตรนี้ก็เข้ามาหกงวดรวดนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดก็จะได้เจ็ดนะครับ เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ แล้วก็เก้านะครับ ดูว่าเขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับสูตรนี้เด่นล่างสองตัวนะครับมาหนึ่งตัวนะครับ สถิติเขาก็มาหกงวดรวดนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดนะครับ จะหลุดหรือว่าจะเดินหน้าต่อนะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆและพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่จะนำตัวเลขไปใช้จริงนะครับ ก็คลิปนี้ ท่านไหนชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับท่านไหนที่ได้เข้ามาติดตามใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับก็อย่าได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ได้เด่นเจ็ดกับเก้านะครับว่าจะมาตัวไหนกันนะครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้ขอ ล่ำลาพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านครับเจ็ดกับเก้านะครับจะมาตัวไหนกันนะครับ ลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับเด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับงวดนี้ก็ได้เด่นเจ็ดกับเก้านะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านครับลาไปก่อนนะครับ